ครับการชกวันนี้
ก็ภูมิใจครับ
ภูมิใจ มันกับการแผนที่เราวางไว้กับการชกคิดว่ามันเหมือนกันไหม
ก็เหมือนกันครับ
เหมือนกันเนาะมีคนถามมานิดนึงทำไมเราดึงลักษณะแบบนั้นหลายรอบมาก
แล้ว
ยังไงลูก
มันนั้น
ประมาทหรือยังไงถามนิดนึง
ไม่ได้ประมาทแล้วแต่มันเชื่องนิดนึง
อ่า มันมันต่อยสไตล์นี้อยู่แล้ว
ครับ
เมาไหมจังหวะดึงโดนแข้งไปสองสามครั้งตรงนั้น
ก็ไม่เท่าไหร่ครับโดนติดนวม
โดนติดนวมเนาะแล้ว วันนี้มั่นใจยกไหนว่าเริ่มเอาอยู่แล้วกับคู่ต่อสู้
ยกสามสี่แล้ว
ได้อะไรครับ
เออศอกเขาสุดนิดนึงอะ
ศอกสุดกลางยกสามอ่าแล้วก็ยกสี่
ยกสี่ก็น่าได้เข่าครับ
เข่าเนาะพูดถึงคู่ต่อสู้เราหน่อยเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็แข็งแรงครับมาดี
มาดีแล้วก็ยกห้าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใหญ่ใหญ่นิดนึง ก็โดนศอกโดนหมัดก็นะแต่เก็บอาการอยู่ครับ
โดนศอก ต้องปรับปรุงอะไรบ้างวันนี้ความคิดของน้องชายเลย
ก็ หลายลูกอยู่นะ
หลายลูกแล้วที่พอใจตัวเองพอใจตรงไหนครับ
พอใจ ในออกการออกอาวุธนะ
การเอาอาวุธเอาเองทำ
น้องหายไปกี่ปีได้มีช่วงหนึ่งหายไปใช่ไหม
ครับ
ไอ้ตายไป
หายไปกี่ปีครับ
สามสี่ปีได้
สามสี่ปีแล้วกลับมาชกที่ใต้ก่อนใช่ไหม
ไม่ครับกลับมาชกที่ช่องแปด
จิตเมืองนนท์
อ่าช่องแปด
หนึ่งครั้งแล้วก็ที่เวท
แล้วก็ ช่องแปดกี่ครั้งนะ
หนึ่งครับ
หนึ่งครั้งแล้วก็จิตเมืองนนท์นะ
จิตเมืองนนท์
แล้วก็ที่ภาคใต้ที่ภูเก็ตหนึ่งแล้วก็จิตเมืองนนท์นะ
อ่าฮะ
ครับ
แล้วก็
แล้วก็มาที่เพชรยินดี
ครับ
กลับมารอบนี้เนี่ยกี่กี่กี่ทั้งหมดกี่ไฟต์ได้
ที่ต่อยที่เพชรยินดีสาม
ครับผม
ไม่รวมที่ที่พูดเมื่อกี้ด้วย
กลับมาเข้าเมืองกรุงอ่ะกี่ไปแล้ว
ทั้งหมด สิบสิบไฟไปไฟเดียว
อ๋อสิบไฟต์แพ้ไฟต์เดียวนะน้ำหนักที่สุดเท่าไหร่ครับ
ไปไฟเดียวเนาะ
อ่าห้าสิบสามห้าสิบสอง
สามเนาะ มีอาชีพเท่าไหร่ครับวันนี้
นะมีครับ
มีเนาะ
สี่สี่หมื่นนะ
เจ็บตรงไหนบ้างเนี่ยต่อยวันนี้ครับ
ก็โดนศอกนิดนึง
โดนศอกนิดนึงเนาะ
ไปศอกไปศอกเข้าหัวเขา
อ่าโอเค